โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ใหม่ครับชิดขวามาเลยครับมาเลยชิดขวามาเลย ชิดขวามาเลยครับดีมากดีมากเข้ามาครับเข้ามาอีกโอเคโอเค
ทีมนี้เป็นสามหนุ่มคนรุ่นใหม่กันบ้างครับนำมาโดยคุณตูนทัชพงศ์ที่เอารถคันแรกของครอบครัวมาแลกโดยเพื่อนๆที่ตามมาช่วยก็คือคุณโมกกสิน และคุณเจธีรวุฒิไปตามเชียร์ทีมนี้กันเลยดีกว่าครับ
อ่ะแล้วใครจะเล่น
ผมเล่นครับ
ตูนเล่นนะ
ครับ
สองคนช่วยนะโอเคนะเขาจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อเขา
ใช่ครับ
ทำทำทำความฝันให้เพื่อนสำเร็จสองคนอยู่ในรถคุณตูนอยู่ที่นี่
ครับ
มาเรามี สามท่าน คัดเลือกแบบโอ้โหกริบกริบมาให้เลยมีคุณริทคุณเอกคุณแท่งโอ้โหแท่งดิโอ้โหเชียร์ตัวเองมาก เลือกมาเป็นผู้ช่วยเราให้ได้นะครับ True Move H สาม จี Plus หมายเลขหนึ่ง สอง สาม
หมายเลขสองครับใช่ครับ
อ่ะใครก็ได้หมายเลขสองออกมาเป็นคนคนคน เอาละเอาละ มาบรรยากาศในบ้านบรรยากาศที่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งรอแล้วก็บรรยากาศบนเวทีนี้อาจจะต่างๆกันไปนะตื่นเต้นเล็กน้อยถึงปานกลางหรือมากมาย
ฮะ
นะคำถามเดียว
ครับ
แปดช้อยหาให้เจอพร้อม ไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้แล้วเข้าประจำที่เลยมา
พร้อมครับ
ครับอ่า
รอกันรอเจอกันนะอะไรก็เกิดขึ้นนะ
นี่ ได้
คำถามเดียว สบายสบายหายใจลึกๆมันไม่มีอะไรง่ายเกินเหตุอยู่แล้วล่ะมันต้องให้เราคิดบ้างแต่มันไม่ยากที่จะไม่แตก นะครับ Toyota Fortuner ใหม่ เรื่องราวของ สำนวน อย่า
โอ้
สำนวน
ตกใจ
ครับ
สำนวนไหนมาจากผลไม้มันมีสำนวนที่มาจากหลายๆที่เยอะแยะมากมายสำนวนไหนที่มันมาจากผลไม้เกี่ยวกับผลไม้เลือกมาอันที่ไม่ใช่อย่าเลือกเลยนี่เป็นสำนวนทั้งสิ้นเลยสำนวนไหนมาจากผลไม้หนึ่ง
ผลไม้
ทึนทึก เคยได้ยินสำนวนทึนทึกไหมโอ้โหทึนทึกเหลือเกิน
มาอันแรกเนาะ
สอง แก่แดด พวกแก่แดดเนี่ยนะเคยได้ยินใช่ไหม
จะใช่
อ่าสามขบเพาะ
ผลไม้
อ่าสำนวนไหนมาจากผลไม้
อบเพาะ
สี่ตื่นตูมเคยได้ยินไหม
กระต่ายกระต่ายตื่นตูม
กระต่ายตื่นตูม
แต่เคยได้ยินใช่ไหมอ่ามันเป็นสำนวนแต่สำนวนไหนมาจากผลไม้ล่ะ
เคยได้ยินครับ ครับ
นะครับห้าลอยนวล เอ๊ะมันเกี่ยวกับผลไม้ไหมหก
ลอยนวล
ลอยนวล
เอะอะมะเทิง สำนวนทั้งสิ้นเลย
โอ้โห หายแน่ๆ
เจ็ดฝังรกราก
ของลกลาก
และสุดท้ายครับฝรั่งขี้นกสำนวนไหนมาจากผลไม้
ผลไม้
บนเวทีจับเวลานะฮะเพื่อจะพูดคุยกันเป็นการลองตอบก่อน
ครับ
จับเวลาปรึกษาหารือดังๆให้รถได้ยินด้วย
โอ้ครับว่าไงครับ
โอ้
ทึนทึกนี่ไม่ไม่แน่ใจนะครับแก่แดดน่าจะใช่เพราะว่าผลไม้มันโดนแดดมันสุก
อืม อ่า ครับ
ขบเพาะอาจจะใช่ครับ
ขบเพาะอาจจะเนาะ
ครับก็ตื่นตูมนี่ไม่ใช่เพราะว่ากระต่ายตื่นตูมลอยนวล
ตูนตูมน่าจะตัดออก
คนชั่วลอยนวลเกี่ยวไหม
เออ
ไม่ไม่แน่ใจนะ
มันก็เป็นสำนวนอะมันมันมันก็ความหมายนั่นแหละแต่มันจะเกี่ยวกับผลไม้ไหม
ใช่ข้อนี้เว้นไว้ก่อน
ครับ
น่าเว้นไว้
เอะอะมะเทิง
เอะอะมะเทิง
ใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
<laughs> มาช่วยแล้วมาช่วย
ได้ลิสต์มาไม่รู้โชคดีโชคร้ายครับเออ
โชคดีครับโชคดีอ่า
เออ
ฝังรกราก
ของลกลาก
เออ
มีคำว่ารากก็
น่าจะใช่
ไม่รู้ว่าใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่า
ต่อไปฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นกนี่
ฝรั่งขี้นก
อาจจะเปรียบเทียบเฉยๆอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับ
อืม
ก็คือถ้าจะเลือกสำนวนไหนมาจากผลไม้ก็มี
อ่ะ นี่ นี่นี่ประมาณวันหนึ่งลุยอย่างเดียวเลยคุณตูน
เลือกเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ไรสำนวนไหนมาจากผลไม้คุณเลือกอะไร
แก่แดดครับ
เลือกแก่แดดหนึ่ง
ขบเพาะ
ขบเพาะสอง
เอะอะมะเทิงครับ
เอะอะมะเทิงสาม
แล้วก็ฝั่งลกลากครับ
ฝังรกรากสี่นี่ประมาณนี้ครึ่งครึ่งครึ่ง
ใช่ครับ ใช่อ่ะครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง ยังประมาณอยู่นะเดี๋ยวในรถสามสิบวินาทีแล้วผมจะ mark สีแดงให้ถ้าชอบไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวว่ากันทีตอบจริงขึ้นไปทีนะ
ใช่ครับ
อ้าวคุณจะคุยถามได้ตลอดนะหรือจะเงียบๆฟังเพื่อเป็นสมาธิก็ได้พูดชัดๆเลยนะสามสิบนาทีในรถไปเลย
แก่แดดแก่แดด ทึก แก่แดดทึงทึกแล้วก็ขบเพาะ
ทำไมทำไมชัดๆอ๋อถึงทึกมาด้วยเหรอ
อ่าอ่า
อ่ะมาด้วยมาด้วยเอา
ลอยนวล แล้วก็ฝั่งลกลากแค่นี้ ที่เหลือฝรั่งขี้นกไม่แน่ใจเอะอะมาทึ่งเหมือนกับ มันวุ่นวาย ฝรั่งขี้นกเหมือนเหมือนพูดคนคนแปลกหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือพูดถึงชาวต่างชาติที่ไม่รู้เรื่อง
ถามได้นะคุณถามเขาได้นะคุณคุยกับเขาได้นะ
ครับอะแล้วก็ อะไรอะ ตื่นตูมมันเป็นกระต่าย
มันกระต่าย
แล้วก็เฮ้ยพูดบ้างดิ
โอเคเดี๋ยวมองมาหมดเวลา
เอาหมด
โอเคหมดเวลา
เลย
เวลา
แล้ว
เออ
ลอยนวลเนี่ยลิศเคยอ่านหนังสือภาษาไทยมาแล้วอ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ คนคนชั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
แต่ว่า ไม่รู้ว่ามาจากผลไม้ไหมแต่ว่าที่แน่ๆไม่ได้มาจากคนเรื่องของต้นต้นกำเนิดมัน
โอ้ประเด็นตรงนี้
อ๋อ
ไม่ได้มาจากคนชั่วลอยนวลอะไรอย่างเงี้ยที่เราฟังกัน
ครับ ใช่
ครับแล้วก็
อาจอาจจะใช่ก็น่าจะเลือกดูอ่า
อันนี้ไม่ทราบนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าครับ
อ่าอ่าคุณตูนว่าไง
ครับอ่าโอเค
อืม
พร้อมนะคุณตูนตอบจริงแล้วนะครับสำนวนไหนมาจากผลไม้ตอบจริงหนึ่งเลือกกดลงมาเลยครับ พูดไปด้วยพูดไปด้วยในรถก็จะได้รู้
แก่แดด แก่แดดครับ
เลือกแก่แดดนะครับอ่ามีอะไรไหมครับ
คำตอบที่สองนะครับเป็นขบเพาะครับ
ขบเพาะนะฮะสองนะครับ อันนี้ก็คือเลือกมาแต่แรกนะฮะ
ครับเออะมาเทิงครับ
เอะอะมาเทิงตัดสินใจเอานะครับอ่าเนี่ยแล้วบอกเฮ้ยอย่าเอาเลยนะตัดสินใจเอานะฮะสามแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวทานได้เดี๋ยวตัวทานได้
จะไหวไหม เอาเป็นฝั่งลกลากครับ
ฝั่งลกลากด้วยสี่
โอเค
สี่
สี่คำตอบพอ
อ่าตัวทานดูได้นะ
เอา
หรือไม่มั่นใจแล้วก็ยืนยันคำตอบเลย
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจไหม มั่นใจครับ
มั่นใจอ่ายืนยันคำตอบ
มั่นใจครับ
ยืนยันคำตอบโอ้โหแกลุยจริงๆไม่หันไปมองเพื่อนในรถเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่สนใจเลยสมาธิมากเลย
ลอยนวลอะลอยนวล
นะ มาดูคำเฉลยนะครับว่า Toyota Fortuner ใหม่นี้จะแตกสำหรับทีมนี้หรือไม่วัยรุ่นทั้งสิ้นเลยมาลุ้นเฉลยกันก่อนเลยอะไรดี
เอาอันที่ถูกก่อน
เอา เอาให้ถูกก่อนถูกก่อนนะ
อะไรก็ได้
เอาถูกก่อนใช่ไหมเอาอะไรดีล่ะแก่แดดเลือกมามีแถบทองขึ้นนะฮะเอาแก่แดด ในรถ
ถูกถูก
ก็ตรงกันอยู่แถบทองขึ้นแปลว่าต้องเป็นสำนวนที่มาจากผลไม้นะ
ใช่ครับ
ตูนโอเค
โอเค
โอเคในรถคำตอบนะครับ
ถูกครับ
ครับถูกครับ
เพิ่งเริ่มเท่านั้นนะคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกครับถูก
ถูก
ถูกต้องนะครับ แล้วที่
อ๋อ
ตูนอธิบายมานี่มันเปี้ยเลยถูกต้องเลยนะฮะมันเป็นผลไม้ที่แก่เพราะแดดเผาไม่ได้แก่ตามวัยตามต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเด็กบางคนใช่ไหมพูดเกินวัยเกินผู้ใหญ่โอ้โหนี่มันแก่แดดเหลือเกินเนี่ยนะก็ออกไปทางลบๆหน่อยนะทางไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะก็ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามวัยตามที่จะเป็นก็แก่แดดนะมาจากผลไม้โดนแดดหรือแก่ครับเพราะว่า แดดนะเผาไปอ้าวมาเอาเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยเอาเลือกอีกแล้วกันนะฮะเลือกมาขบเพาะแถบทองขึ้นมาขบเพาะต้องมาจากผลไม้
ครับ
มาจากอะไรตูนมาจากอะไรในรถมาจากอะไร
อันอันอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ
มันคืออะไรไม่รู้เลยมั่วเหรอมั่วเหรอ
อันนี้เดาเดาใช่ครับ
เดาเลยในรถก็เชียร์ด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่เล็บหรือเปล่าเหมือนเหมือนกับ
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรแต่มันน่าจะเกี่ยวกับผลไม้อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ใช่
ขบเพาะเอานะแถบทองขึ้นมานะฮะต้องใช่นะฮะคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกถูกครับถูกครับ
ถูกครับ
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 ถูกนะ
ถูกครับ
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 คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ว่ามาถูกเสียงดังเลยนะฮะขบเพาะหมายถึงมะม่วงเลย
มะม่วง
มะม่วงที่ยังโตไม่เต็มที่แล้วเวลากัดเข้าไปไงมันจะมันจะอ่อนแล้วมันจะกรอบมันจะเพาะเพาะ
อ๋อ
อ๋
เพาะเลยนะโอ้โหเสียงมัน
อ๋อ
อ
ดังเพาะเลย
นี่
ความรู้ใหม่
ขบเพาะเพาะกัดแล้วมันดังเพาะเพาะเพาะมันมีอากาศอยู่ข้างในนิดๆเนี่ยนะกัดไปแล้ว
นี่เอง อืมฮะ
ครับ
ลอยนวลไม่ได้เลือกมาแถบทองไม่ได้ขึ้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลไม้
ไม่ไม่เกี่ยว
คุณฤทธิ์ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนชั่วด้วยแต่ผลไม้หรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าก็ไม่ได้เลือกมาแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับผลไม้นะในรถหรือไม่รู้เรื่องเอาต้องไม่เกี่ยวนะครับคำตอบนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ถูกต้องนะครับ ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวกับคนผัดหน้าผัดแป้งอ่ะหน้านี้มันนวลเลยแล้วก็ลอยหน้าลอยตาโอ้โหลอยนวลเลยนะ
อ๋อ หน้าลอย อ๋อ ครับ
ลอยใหญ่เลยมันก็ไม่เกี่ยวกับคนชั่วเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับคนชั่วด้วยครับอืม
แต่จริงๆอาจจะเปรียบเทียบไปอีกชั้นหนึ่งอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
ครับ
ลอยนวลอ่าใช่
ก็คือว่า
อ๋อ
ยังยืนอยู่ในสังคมได้ลอย
ลอยหน้าลอยตา
อ๋อ
หน้าลอยตาได้นะฮะมันก็ไม่เกี่ยวกับผลไม้ใดๆเลยเฮ้ยเก่งนี่โตนเฮ้ยยังไงเนี่ย
อืม ฮะ
มา
ครับ
ต่อไปอะไรดีอันนี้ก็เลือกมาอีกเอะอะมะเทิง
เห็นด้วยครับ
อ่าเห็นด้วยแล้วเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
มันเอะอะคืออะไรเอะอะมะเทิงก็คืออะไรเสียงดัง แล้วมันเกี่ยวกับผลไม้ตรงไหนอะ
ใช่ อันนี้ก็ไม่ทราบอุ้ย
ไม่รู้ครับ
คือ
ต้องเกี่ยวกับผลไม้นะฮะสำนวนนี้นะคำตอบนะครับ
ถูกครับถูก
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูก
ถ้าถูกนี่ครึ่งทางเลยนะฮะถูกมาแล้วสามนะคำตอบนะครับ
ครับ ถูกครับ
ไหนรถ
ถูกไหม
ไหนถูกไหมคำตอบนะครับ
ถูกถูกครับถูก
ผิดครับ
ไปซะแล้ว
ไปซะแล้ว
ไหวเลย
ไปแล้ว มีเวลาน้อยเหลือเกินเอะอะ
โอ้โห
ถึงมาลง
มะเทิงเกี่ยวกับอะไรครับ มะเทิงตัวละครเนี่ยตัวมะเทิงอ่ะ ใช่ไหมเออตัวในคดีชื่อมะเทิงอ่ะเอะอะไงเมียหายนะ
อ๋อ
มะเทิงอ่ะเมยเจิงอ่ะใช่ไหมก็เป็นอาการที่เอะอะเอะอะ
อ๋อ
ครับ
มะเทิงเข้ามาไม่เกี่ยวกับผลไม้อะไรเลย ไม่เกี่ยวเลยทึนทึกเลือกมาเปล่า
ไม่เลือก
ไม่ได้เลือกในรถในรถบอกเลือก
ในรถให้เลือก สุดท้ายไม่ได้เลือกเกี่ยวทำไมไม่เลือก เขาลุยอย่างเดียวเลยเขาไม่หันไปมองอะไรเลยเขาดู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 ยืนยันแล้วนะเอ้าไม่หันไปมองเลยเลยเฮ้ยยังไงเพื่อนโอ้โหไปกวักมาจากเกษตรแล้วไม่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 ปรึกษาหารือเลยทึนทึกนะฮะคือมะพร้าวใกล้แก่
อืม
ใช้ทำประโยชน์ได้น้อยทึนทึกมะพร้าวทึนทึก
อืม
เพราะนั้นก็เลยมาเปรียบเทียบสาวแก่ทึนทึกบ้างอะไรบ้าง
แก่ทึนทึกเออ
อ๋อครับ
มันมันมันหมดละมันไม่มีอะไรอีกละอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
โอ้โหตื่นตูมเลือกมาหรือเปล่า
ไม่เลือก
ไม่ได้เลือกครับ
ไม่เลือกไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะตื่นตูมเกี่ยวกับอะไร
กระต่าย
ผิด ตื่นตูมเนี่ยกระต่ายก็จริงนะกระต่ายตกใจใช่ไหมถึงได้วิ่งออกไปตกใจด้วยอะไรครับลูกมะตูมไง
ครับ
อ๋
อ๋
ตื่นตูม
อ
อตกใจลูกมะตูม
ตื่นตูม
ลูกมะตูมหล่นลงมา
ก็เลยตื่นตูม
ไอ้มะตูมมันตกมาตื่นตื่นตูมคำว่าตูมไม่ใช่ปาระเบิดนะคือลูกมะตูมมันตกมาตุ้มวิ่ง
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
เลย ตื่นตูม
เสียดายมากข้อนี้
ไอ้ตูมเนี่ยมันตกมาไอ้มะตูมมันตกมานะฮะคือตื่นตูมนะหรืออะไรอีกฮะ
ครับ อืม ฝังรกราก
ฝังรกรากมันต้องมีรากมันมีรากเดี๋ยวมันก็ต้องออกผล
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแน่เลย
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เออมันไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวเลยฝังรกรากนี่คือการทำขวัญทารก เอารกเขาจริงๆเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
รกของทารกเลยนะเอาไปฝังจริงๆ
เอาไปฝัง
ไปฝังใต้ต้นไม้เป็นการจองไว้ก่อน
ครับ
จองไว้ก่อนว่านี่จะเป็นที่ดินที่จะให้ลูกคนนั้นได้ปลูกเรือนต่อๆไป
อ๋
อ๋
ไปฝังรกรากไว้ก่อน
อเข้าใจละ
อ โอ้โหมันล้ำลึกขนาดนี้เลย
เออไปปลูกไว้ด้วยมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้
ฮะ
ฝรั่งขี้นกเกี่ยวไหมไม่ได้เลือกมา
ไม่ได้เลือกเหมือนกัน
เออผิดอีก
ครับ
อ้าวเกี่ยวแล้วครับ
เกี่ยวเต็มๆเลยนะฮะฝรั่งขี้นกฝรั่งชนิดหนึ่งเนื้อในสีแดงราคาถูกไปเลยไปตลาดเลยบอกไปซื้อฝรั่งขี้นกมาเขาจะหยิบฝรั่งที่เมเปิดมาดูปกติข้างในเนื้อเราจะขาวๆใช่ไหมเม็ดขาวๆไอ้นี่ข้างในจะแดงเลย
อ๋อ ครับ
เม็ดจะเป็นแบบสีออกมาแดงๆเนื้อข้างในจะแดงๆเลยนะ
อ๋อ ครับไม่เป็นไร
จบความรู้เพียบเลยนะตูนเนาะ
จบเลย
ใช่
เราได้ความรู้เพียบเลยนะเยอะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เลยนะ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
เรายังมีโอกาสแต่รู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้รถนี้ก็มีขายทั่วไปอะ
อ้าว
รู้นะ
ได้
เออเขาขายนะเฮ้ยถ้าเราไปเราไปซื้อได้คุณพ่อคุณพ่อเซอร์ไพรส์เอาตังมาไปซื้อเลย ขอบคุณตูนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครพร้อมก็มาเลย ง่ายๆเลย
ง่ายเลย
ใครเกิดปีไก่
โอ้โหใครเกิดปีไก่
หนึ่ง ไก่สมพลไก่มีสุขหลวงไก่
โอ้ย
หลวงไก่
และสุดท้ายครับเสไก่อู
โอ้ตอนนี้มึนตึ๊บเลยไก่เนี่ย
ช่วยเริ่มผักใสได้สองแล้ว
นี่หนูฝากความหวังไว้ที่พี่เท่งเลยนะเนี่ย
โอ้ก็มาเป็นเล้าเลยเนี่ยไก่อย่างเงี้ย